สวัสดีครับผมหมออู๊ดนะครับนายแพทย์ชาญชัยชัยเลิศวันนี้หมอจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับไข่สำรองในผู้หญิงนะครับผม ไข่สำรองคืออะไรนะครับผมไข่สำรองก็คือจำนวนไข่ที่ยังคงเหลืออยู่ในรังไข่ณตอนนั้นนะครับผมของผู้หญิงนะครับผมเราทราบอยู่แล้วว่าเซลล์สืบพันธุ์ของผู้หญิงก็คือเซลล์ไข่นะครับผมซึ่งเซลล์ไข่เนี่ยในผู้หญิงจะสร้างเสร็จตั้งแต่เขาเป็นเด็กทารกอยู่ในท้องแม่ละโดยเราพบว่าไข่จะมากที่สุดในช่วงที่เขาอยู่ในท้องแม่ประมาณ 6-7 ล้านใบนะครับพอคลอดออกมาไข่จะเหลือแค่ประมาณ 1-2 ล้านใบ พออายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไข่มันจะลดลงไปเรื่อยๆตามอายุเราพบว่าตอนอายุประมาณ 37 ปีไข่จะลดลงไปค่อนข้างเร็วมากเราจะเห็นว่ายิ่งอายุเยอะขึ้นไข่จะลดลงไปตามนั้นนอกจากอายุแล้วเนี่ยเราพบว่าการใช้ชีวิตในประจำวันของผู้หญิงนะครับผมการผ่าตัดในรังไข่ การได้รับยาเคมีบำบัด หรือการฉายแสง แม้กระทั่ง โรคทางกรรมพันธุ์ก็จะทำให้ไข่สำรองเนี่ยลดลงไปได้นะครับผมในผู้หญิงอายุเท่ากันนะครับไข่สำรองก็ไม่ได้เท่ากันในแต่ละคนนะครับขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยดังที่กล่าวมานะครับผมการตรวจไข่สำรองเนี่ยเราตรวจได้ยังไงบ้างนะครับผมก็คืออันดับแรกนะครับการตรวจฮอร์โมนในวันที่ 2 ของรอบเดือนก็คือฮอร์โมน FSH กับฮอร์โมนเอสตราไดออลหรือว่า E2 นะครับผมเราพบว่าในผู้หญิงที่ฮอร์โมน FSH สูงเกิน 10เนี่ยไข่จะเริ่มลดลงละเหลือน้อยนะครับอาจจะน้อยประมาณ 4 ใบนะครับผมนอกจากนั้นตัว E2 หรือว่า Estradiol เราจะตัดที่ค่าประมาณ 80 พิโกกรัม per ml นะครับไข่ผู้หญิงก็จะลดลงหรือว่าเหลือน้อยนะครับผม ตัวฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งที่เราใช้ก็คือการตรวจหาฮอร์โมน Anti-Mullerian Hormone หรือว่า AMH ตัวนี้ข้อดียังไงตัวนี้ข้อดีก็คือ เราไม่ต้องตรวจเลือดในวันที่ 2 หรือว่า 3 ของรอบเดือนเราสามารถตรวจวันไหนของรอบเดือนก็ได้นะครับผมซึ่งค่ามันจะคงที่ในผู้หญิงแต่ละคนนะครับเราจะตัดที่ค่าตัว AMH เนี่ยน้อยกว่า 1.2 เราจะถือว่าในผู้หญิงคนนั้นไข่สำรองจะเหลือน้อยนะครับผมอีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็คือการอัลตราซาวด์นะครับผมเราจะอัลตราซาวด์ในวันที่ 2 ของถึง 3 ของรอบเดือนเพื่อดูขนาดไข่ประมาณ 2-10 มิลแล้วก็เราจะมานับรวมกันนะครับเราเรียกว่าการตรวจ antral follicle count หรือว่า AFC นะครับในผู้หญิงที่ตัวไข่สำรองหรือว่าฟองไข่เนี่ย ทั้งสองข้างรวมกันน้อยกว่า 5 ใบเราถือว่าในผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไข่สำรองเริ่มเหลือน้อยละนะครับผม ทำไมเราถึงต้องตรวจไข่สำรองนะครับผมการตรวจไข่สำรองก็จะบอกเราว่าเวลา ทำเด็กหลอดแก้วหรือว่ากระตุ้นไข่เนี่ยในผู้หญิงคนคนนั้นเนี่ยจะมีการตอบสนองต่อการกระตุ้นไข่ดีมากน้อยแค่ไหน ดูอัตราความสำเร็จในการกระตุ้นไข่รวมถึงโอกาสที่เขาจะต้องยุติการกระตุ้นไข่ณรอบๆนั้นนะครับผม เราจะเห็นว่าพออายุมากขึ้นไข่มันลดลงไปเรื่อยๆ รวมถึงการใช้ชีวิตประจำวันในทุกวันทุกวันของเรา ในผู้หญิงหรือว่าสาวๆนะครับผมถ้าไม่อยากให้ไข่ลดลงเร็วนะครับผมเราก็ต้องหมั่นออกกำลังกายนะครับผมทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับผมแล้วก็เลี่ยงการดื่มสุรานะครับการสูบบุหรี่นะครับผมไข่เราก็จะไม่ลดลงไปเร็วนะครับผม